ให้ดีด้วยนะแม่
สวัสดีค่ะ อยู่กับสมรชาแนลนะคะ
โอเค
เครดิตช่องเสือพาไปนะ เอฟ ซี นะคะเสือพาไปนะคะ
แต่ละคนเข้ามาวันนี้เขา
สามช่องใหญ่
ได้เครื่องใหม่กันหมดเลย
ได้เครื่องใหม่สามช่อง
มีเราคนเดียว
เสือคนเดียวไม่ได้กับเขา
ที่ อะไรนะไม่เข้า
โอ้ย
มีเราคนเดียวที่ไม่เข้าพวก
เสือไม่ได้กับเขานะ เอฟ ซี
โอ
อยู่กับสม้รชาแนลนะคะ
ย มาสี่คนจัดไป้สามเหลือหนึ่งนะ
ปุ๊ ก็ได แล้วก็ป้าท้ายบ้านได้
อ๋อ
แล้วก็พี่อนุวัฒน์ได้นะคะเอฟซี
สวยจังครับ เป็นรุ่นใหม่นี่นี่นี่คุณผู้ชม
เสือไม่ได้ <laughs> วีโว่เหรอ
อันนี้แค่กล่องเคสนะมาดูกล่องโทรศัพท์ โอ้โห ดูดู
โอ้โห
แวววับจับตาหน้าดูชมวิบวับวิบวับ
หรูใช่ อือหือ
นี
อยากได้ อยากได้
่
ยายสมรอยากได้เสือเอ้ย ดีใจด้วยนะคะ ปุ๊ชาแนลนะคะ
นั่น
โอ้
ธนาคารอนุมัติแล้วเหรอ
ปุ๊ชาแนลได้เครื่องใหม่ ปุ๊แม่น้องหมิวได้โทรศัพท์ใหม่นะคะ
ดีใจกับปุ๊ด้วยนะครับผมเนาะมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
ผู้ใหญ่ใจดีให้สามช่อง
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่สนับสนุนนะคะที่ให้หนู
ครับ
นะคะ
ไม่ประสงค์ออกนามใช่ไหม
ไม่ประสงค์ออกนามนะคะจริงๆใช่ท่านไม่ได้ออกให้ทั้งหมดท่านบอกว่าจะให้งบเท่านี้แล้วว่าถ้าอยากได้รุ่นไหนขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยยิ่งๆ
แต่ว่าท่านท่านไม่ได้ออกให้ทั้งหมดเนาะ อ่า อ่า
ผู้ใหญ่ใจดี
ขึ้นไปนะคะ
อ่านะฮะก็ขอขอบคุณพี่ใจใจดีด้วยนะฮะดีใจกับปุ๊ด้วยนะครับผมคือออกแค่เศษว่างั้นใช่ไหมออกแค่เศษเศษเศษจากเลขกลมๆ
ปุ๊ได้
ใช่
อ่าเขาให้เลขกลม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 ก้อนๆมานะรุ่นนี้คือรุ่นที่กำลังโฆษณานะครับโฆษณาในใน
รุ่นใหม่ล่าสุด
YouTube ตอนนี้เลยนะเวลาเราดู YouTube พวกเราเนี่ยจะเห็นโฆษณาโทรศัพท์ตอนนี้บ่อยมากเนาะนะ
อ่า อืม
พรีเซนเตอร์ก็เป็นหลิงออมนะฮะศิลปินดาราสาวคู่จิ้นคู่ขวัญนะฮะนะฮะอันนี้คนละรุ่นกันกับทางทางนู้นไหม
ใช่คนละรุ่นกัน
ไม่ซ้ำกันเลยเหรอ
ไม่ซ้ำไม่ไม่ซ้ำเลยนะสามคนคือสามอย่าง
อ๋อ อ๋อสามคนสามรุ่นเลย
อ๋อ สาม สามคนสามเครื่องสามรุ่น
โอ
ไม่เหมือ้นกันเลย
ดีใจ
เผื่อไปวางเรียงกันแล้วหลง
นะคะ
เออจะได้ไม่หลงนะคือตอนแรกคิดว่าจะมาเอารุ่นเดียวกัน
อ๋อ
ใช่
แต่พอมาถึงเดินดูแล้วมันก็จะมีปัจจัยบางสิ่งบางอย่างที่แบบชอบ
เออ
ไม่เหมือนกัน
ชอบ
นะฮะก็เลย
ถ้า
คือเรา
เปลี่ยน
มันแพงก็เพิ่มเงินเอาเอง
ถาม ถามรายละเอียดพนักงานนานมาก
อืม
คือพนักงานแบบทำงานหนักเลยแหละวันนี้หนัก
อ่าฮะ
นี่มันพนักงานแบบปวดหัวเลยกลับถึงบ้าน
อ่าฮะ
มาเจอลูกค้าแบบนี้ว่าห้าคนเราไม่ไหวแล้วเนี่ยแบบเราเราเราต้องถามแบบว่าความต้องการความรายละเอียดอะไรต่างๆคือให้มันคุ้มในเครื่องนี้กับการที่เราใช้งาน
อืมภาพจะได้ออกมาสวย
ใช่
เอฟ ซี จะได้ดูคลิปให้เราจนจบ
โอ้ทำไมมือสั่นจังเลยเดี๋ยวมือสั่นโอ้ทำไมภาพแตกภาพลายแม่เวียนหัว
อ่า อ่า
ต่อไปก็เวียนหัวต่อไป
แต่ภาพจะสวยขึ้น ภาพจะสวย
ป้าไทยบ้านก็ได้เครื่องหนึ่ง
อยากให้ เอฟ ซีดูคลิปจนจบไง
ใช่
เออเพราะภาพเราสวยแล้ว
เออ
อืม
เครื่องนี้เดี๋ยวเช็คข้อมูลนะคะ
โชว์โชว์โชว์เครื่องหน่อย
อ่าอันอันเนี้ยได้
โอ้โหส วย
ได้ได้ค่ะพี่แต่ว่าไอเนี้ยหนู
สวยมาก
อันไหนคะ
ไม่แน่ใจว่ามันมันเป็น account ที่
ทดลองถ่ายคลิปสิ อ่ะทดลองถ่ายคลิปอ่ะถ่ายไปเลยถ่ายนั่นแหละถ่ายเพื่อนๆนั่นแหละ
อันนี้อะไรคะ
กล้องถ่ายรูปมันเพิ่งใช้ครั้งแรกไงอ่านั่นแหละ กดถ่ายไป
สวยมากเลยโป๊ะชัดแจ๋วเลย
ใช่ปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ
โอ้โห
คุณผู้ชมดูภาพสวย
ปุ๊
โอ้โ
ชัดมากเลย
แม่น้องหมิวชัดแจ๋วเลย
ห
คมมากเลยคุณ
ดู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 
อือหื
ผู้ชมสมราคา
อคมกริบเลยนะคะ
วันนี้จัดหนักกันทุกคนเลยนะคะ
กลับกล้อง กลับกล้องได้ใช่ไหม เอ้ย
กลับกล้องได้ด้วยนะคะ
กลับ
โอ้โห
จัด
กล้องได้
ชัดแจ๋วเลยเสือ
ไปเลยค่ะ
ปุ๊ชัดแจ๋วเลย
หน้ากริ๊กนะคะ
หน้าใส่กิ๊กเลย
ปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ
ใช่แต่
ดูดูดูหน้าใส่
โอ้โหสวยสวยสวย
แจม
อยากได้อยากได้อยากได
จัดไปเลย้ค่ะสาม คนนะคะพี่เสือแหละ วันนี้พนักงานคือแบบว่ายิ้มกันทุกคนเลยนะ จัดปังๆเลยนะคะขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
เราก็ บริการดีมากนะฮะมาที่ร้านอะไรนะ
อืม ดีใจด้วยนะปุ๊
บานาน่า
ดีใจด้วยนะคะ
โรบินสัน สกลนคร ดูดูเคสเคสใสใช่ไหม อันนี้คือสีอะไรฮะ
สีเทา
สีเทา
เสือพาไป
เรียบร้อย
ของพี่อนวัฒน์ยังไม่เสร็จ
ลงได้เลย อันเนี้ย
พี่ค่ะใบเสร็จต้องแยกกันเนาะต่อไปได้เลยพี่
อืม
ได้ค่ะพี่เดี๋ยวหนูลง ใบเสร็จให้แป๊บนึงนะคะ พี่หนูขอบัตรประชาชนอีกรอบหน่อยค่ะในลงทะเบียนใบเสร็จ
ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ลองเก็บแล้วใช่ไหมพี่
ดีใจด้วยนะปุ๊ ดีใจด้วยป้าที่บ้านดีใจด้วยพี่อนุวัฒน์
มองไม่เห็นหรอก ทางโน้นเขาก็มี
เก็บ ให้เดินก็เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวหนูเก็บใส่ถุงให้รอใบเสร็จ
เป็นสาขาที่บริการดีมากนะฮะแวะมาใช้บริการได้เลยนะฮะ บานาน่าโรบินสันสกลนครชั้นสอง มีของแถมด้วยอันนี้อะไรอ่ะ
ลำโพง
ลำโพงไว้เปิดฟังเพลง
นี่
โอ้นี่
ถ่ายคลิปร้อนๆแล้วก็ถ่ายไปด้วยแล้วก็เป่า
พัดลมนะฮะมีพัดลมมือถือ
ใช่ก็
แล้วก็มีอะไรอีก อ๋อ power bank อีกหมื่นแอมป์
ครับแบงค์อีก
อ๋อมีอะไรอีกครับ
หูฟัง
โอ้
โอ้ได้หูฟังด้วยอ๋อได้หูฟัง
หูฟัง ของแถม เยอะมากมีกระเป๋าอีกเหรอ
โอ้ได้ของแถมเยอะจังอ่ะ
โอ้อันนี้ขอ
แก้ว
อันนี้ขอ
โอ้ ไปที่บ้านก็ได้ เนี่ยพอดีเลยกระเป๋าหนูเล็กกระตี้เดียวดูดิ
กระเป๋ากระเป๋า
เออไม่พอใส่โทรศัพท์หลายเครื่อง
ได้
อนุวัฒน์แม่
นี่ไงคุณผู้ชมเอ็นทิราป๊อดสวยมาก
มีผู้ใหญ่ใจดีใจปั้มกว่าหนูอีก
อันนี้ดูแบบดูเล็กน้อยไปเลยอ่ะ
ของป้าที่บ้านเครื่องใหญ่เลย
กล่องใหญ่มาก วุ้
โอ้โห สวยมาก สวยมากป้าไทยบ้าน สวยมากป้าไทยบ้าน แล้วของพี่นั่นล่ะพี่นวัดไม่โชว์มั่งอ่ะ
ป๊อด
โอ้โหสวยสวยสวย
โอ้
ของพี่อนุวัฒน์ล่ะ
อ๋อซูมได้สองร้อยเท่าเลยเหรอ นี่ป้าใจบ้าน ไม่เอาไม่เอาเครื่องใหม่ไม่ต้องเอาไว้ถ่ายคลิปอย่างเดียวอ่า อ๋อ อันนี้เพอเพอซูมเห็นไอ้ดอยอินทนนท์ อยู่อยู่จำปาดงซูมถึงดอยอินทนนท์เลยฮะ
เรา ไหนไหนไหนเอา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 สามเครื่องมาโชว์กันดิ
เอาสามเครื่องโชว์
ไหนเครื่องของอนุวัฒน์
โชว์ว่าของใครสวยกว่า ของใครสวยกว่า
ที่หนูย้ายให้พี่
คนละรุ่นคนละรุ่น
สุดยอด
นี่รุ่นแม่อันนี้รุ่นลูกน่ารัก
เออใช่เพราะว่ามันยี่ห้อเดียวกันอันนี้รุ่นแม่อันนี้คือลูก
อันนั้นรุ่นพ่อ
อันนั้นพ่อเออเพราะอีกยี่ห้อหนึ่ง
<laughs> โอ้ได้สามแบบสามรุ่นเลยเหรอ
ส่วนอันนี้ก็
จอมแจมไปเลย จอมแจมจุ๊บ
ของพี่เสือกลายเป็นของแบบ อะไรนะคล้ายๆต่างดาว <laughs> ไม่เข้าพวก <laughs> ซูมแล้วนะพี่นวัดกำลังซูมแล้วนะฮะ
อืม โอ้โห
ข้างบนอีกนิดนึงโอเคซูมขึ้นบนนิดนึง ยกขึ้นเออนั่นแหละโอ้โห <laughs> สมราคาเลย เออ โอ้ถ้าได้ซื้อเมื่อคืนเนี่ยเนาะไอ้เมื่อวานน่ะถ้าถ่ายพระจันทร์เมื่อคืนยังสวยเลยอะ